เรามาเล่นบนกันดีกว่านะทุกคนนะ ดูข้างบนดิโหมาเต็มขอ ulti หน่อยครับผม ulti ครับขอให้เอ้ย damage เอ้ย damage damage ใช่ไหม damage ใช่ไหม นี่ครับผมมือครับแบบบับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมในคลิปนี้เราจะมาเล่นฮาริสกันนะครับผมฮาริส meta ใหม่นะฮะเป็น meta นักยิงนะครับผมนักยิงก็คืออยู่เลนนักยิงนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็คือผมถูกบีบให้มาเล่นเลนกลาง ซึ่งก็ดูได้เหมือนกันนะฮะเล่นไม่ต่างกันหรอกเนาะโอเคครับผมแต่ความต่างของคลิปนี้ต้องพิเศษนิดนึงนะครับผมผมจะปกติจะเล่น top build ใช่ไหมแต่ว่า build ที่ผมจะจัดมาหรือเกียร์ที่ผมจะจัดมาเป็นเกียร์ที่แต่งขึ้นเองนะครับ เพราะว่าหลายครั้งที่เล่นแล้วรู้สึกว่ามันอืดอาดมากนะทุกคนนะเนี่ยว่าผมเจออามอนด้วยเลนกลางใช่ไหมเราก็พยายามตอดอามอนด้วย skill หนึ่งนะเป็น skill ระเบิดนะฮะ อัดพลังวิ่งเข้าหากันนะครับผม เออ เนี่ยตอดตอดไปตอดตอดไปนะทุกคนนะ แล้วนะครับผมตัวเนี้ยมันค่อนข้างเดินช้าเห็นไหมดูดิ เนี่ยก็จะพุ่งก็จะเดินเอ้ยเอ้ยอะไรนี่ ผมเลยอยากจะออกเป็น build ที่ออกรองเท้าวิ่งเร็วนะฮะแล้วก็ เอ่อ flicker นะครับผม flicker แล้วก็ปรับนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งจะไม่เน้นไปทาง cooldown นะ นี่ครับผมตูมอุ้ยเข้าลึกๆเข้าลึกๆ เฮ้ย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 บาลาดมา บาลาดมา นั่นแหละครับผมอ่าเดี๋ยวอธิบายเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้เนี่ยก็คือบิวที่ผมจะใช้คือวิ่งเร็วเข้าเร็วออกเร็วนะครับผมใช้ flicker ด้วยแล้วก็ จะไม่ค่อยเน้นไปทาง cooldown โดยโดยปกติไงโดยปกติของฮาริสคือมันต้องออก cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อผิวในการใช้ skill สอง แต่ว่า มันไม่แรงไง <laughs> มันแรงอยู่มันแรงอยู่ครับผมมันแรงอยู่ตัวมันแรงอยู่ แต่ผมไม่ค่อยชอบไงมันเล่นแล้วมันแบบขัดไม้ขัดมือบอกไม่ถูกมันไม่ไม่ถูกโฉลกกับผมผมก็เลยเลือกที่จะแต่งเองดีกว่า นี่เข้าลึกๆหน่อยครับผมเดี๋ยวแล้วก็ emblem ผมจะเป็น emblem แบบขวานระเบิดนะเอ่อ damage สามครั้งแล้วมันจะเพิ่ม damage เข้าไปอีกเท่าหนึ่งเลยนี่นะฮะ ก็เน้นสาย burst นะฮะเป็นสาย burst emblem สาย burst เล่นตามก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเล่นเป็น top build ก็ได้นะผมว่า top build ก็โอเคเหมือนกันนะ นี่ นี่มันกว่าเยอะมา รอดักครับผมผมว่ามันแตกแน่นอนโอเคแตกครับผมลาปูลาปูนะ ตรงนี้ลาปูแตกเราน่าจะ รอดูไหนข้างบนไม่มี คือต้องเช็คเรื่อยๆครับผมพยายามเช็คนะฮะเดินมาเช็คนี่เช็คเต่าเช็คเต่าเต่าไม่มีอะไรโอเค เรามาเล่นบนกันดีกว่านะทุกคนนะดูข้างบนดิโหมาเต็มขอ ulti หน่อยครับผม ulti ปั๊บเขาให้ระเบิดตุ้มตั้มโอ้โหกูชวนกูชวนกล้าเข้าหรือเปล่าเข้าป้อมมานะเนี่ย ระเบิดระเบิดพลังเนี่ย skill หนึ่งเป็นการระเบิดอัดพลังเข้าหากันนะถ้าศัตรูอยู่ตรงกลางวงก็คือแตกแรงๆเลยนะระเบิดตุ้มตั้มแรงๆเลยฮะ อ่าแล้วก็ skill สองก็คือการโดดเข้าไปครับผมโดดไปไหนก็ได้ที่ทางไหนก็ได้นะฮะการโจมตีปกติครั้งถัดไปจะเป็นโบนัส damage นะฮะเหมาะสำหรับการ ใช้ item True Damage นะครับผมแล้วก็ ultimate skill เป็นการวางดาบตรงพื้นนะในในวงดาบที่เราเหยียบนะฮะเราจะสามารถลด cooldown ฟื้นฟูอ่ะเออฟื้นฟู cooldown ให้เราแบบเร็วขึ้นนะใช้ skill เร็วขึ้นนะครับผมไล่ล่าโหดมากและ passive ของฮาริสจะเกี่ยวข้องกับการดูดเลือดผสมผสานนะครับผมอ่าค่อนข้างดีใช่ไหม
Disappoints me.
ก็ดูดีนะฮะแต่ข้อเสียของฮาริสก็ยังมีนะครับผมเนื่องจาก skill ต้องใช้ถี่มากๆบวกกับว่าระยะการโจมตีไม่ได้ไกลขนาดนั้นด้วยนะครับเข้าไปอัดแตกได้ นี่สักหน่อยจิ้มเฮ้ยเข้าโคตรน้อยเลยเหยียบมานี่ก่อนอุ้ยลาปูลาปูลาปูเข้าข้างครับผม เอ้ยอย่าหาอย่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 าอีเคลียร์เคลียร์ creep ไป เราเคลียร์ creep เคลียร์เลนไป ตรงนี้น่าจะไปแล้วมั้ง อีมาแล้ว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 เดี๋ยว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  นู่นโอ้สองตัวเลยครับบาลาตรงนู้นด้วย บอกเพื่อนครับว่ามันหายไปนะโปรดระวังด้วยผมว่าอามอนอยู่แถวข้างล่างนี่แหละอ่ะไปแล้วไปแล้วอามอนไปข้างล่างครับผมโอ้บอกเพื่อนระวังด้วยบอกเพื่อนระวังมาแล้วแล้ว วนอยู่แถวเนี้ยมันวนอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวกันนะ เคลียร์เลนดีกว่าครับผมผมว่าถ้าลงไปก็คงจะซีไงแก นะฮะ นะเพื่อนก็บอกให้ถอยก่อนนะฮะ ถ้าจะบวกทีมเราต้องมาอีกข้างบนก็จะมีบวกกันอีกอ่ะเราต้องไปเล่นบนด้วยนะฮะ ตืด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 ไอ้หนุ่มน้อยนะบนดักไว้ตรงนี้ดีกว่ามามามาดักขอดักหน่อยนะ ดักหน่อยนะอ้าว ไม่ทันได้ดักก็แตกกันหมดแล้วแต่ว่าช่างมันเถอะ เคลียร์เลนไปอ่าเราเป็นการ <laughs> เรา tag creep ของ offlane นะฮะ tag creep อี พี นะ เขาด่าพ่อมาเนี้ย <laughs> กลับไปกันเลนตัวเองดีกว่า โอ้โหมอนเอาเรื่องครับข้างล่างนี่ดูเดือดสุดๆเลย ไปเล่นบ้างดีกว่ามา จริงๆก็ควรจะไปแต่เมื่อกี้แต่ไม่ไปเฉย <laughs> เล่นจุดที่เราโกงเอาเอาได้ดีกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะดักรอ มันตัดคลิปตรงนี้ว่ะบาลาด ต้องบอกเพื่อนว่า ultimate เราพร้อมแล้วนะ เขาจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นแหละอามอนมาครับอามอนมา โป๊ะป้าโป๊ะป้าแตกไหมแตกเถอะเรียบร้อยครับผมอามอนโดนดักแตกไปแล้วบาลาดก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เอายังไงดีบาลาดบาลาด ulti มาครับผมปั๊ม เฮ้ยจอห์นสั้นมาจอห์นสั้นมาครับผม จอห์นสั้นมาด้วยโอ้โหโอ้โหโยกหืมสุดยอดเอาให้มันสุดเลยเพื่อนลาปู โดนไปไหนไม่รู้ ที่เนี่ยโดนยิงแล้วนี่นี่
Sealed away.
เราก็ใช้วิธีการนวดครับผม ปล่อย skill นวดศัตรูไปเรื่อยๆอ้าวเพื่อนมาเติมแล้ว อี พี เข้ามาแล้วเตรียมเข้าแล้วงั้นเนี่ย นี่ได้อีกเอาอีกไหมเอาอีกไหมนี่เอาไปเลยเอาไปเลยตูมแตกเออสวยๆครับผม แล้ว damage เราจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะรอก่อนนะ อ้าวไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วฮะ อุชิออน อุชิออนต้องกันเลนแล้วนะ
You can't catch me.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็พยายามป่วนป่าศัตรูนะครับผมเดินดักดักอยู่ทางนี้ครับเราพยายาม play safe แล้วก็เล่น play safe ด้วยแล้วก็พยายามเป็น vision ให้ด้วยนะก็พยายามดูไปด้วยนะ มี skill blink หลบนะฮะหลบไปหลบมาได้ เอาไม่ตีต่อแล้วเพื่อนไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้อง flick ออกมาอย่างนี้เลยเอาไงพี่เอาไงพี่โอ้โหโอ้โหมันจะชนกูเมื่อไหร่วะเนี่ย เอาแล้วมันชนไปแล้วมันชนไปแล้วนี่ ulti แล้วนี่โยกยับโยกย้ายใส่กระโพกโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้าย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  skill หนึ่งไปหมดแล้วหายไปแล้วหายไปไหนว่าเออโหโดนดึงเข้าไปอย่างนี้ รอมันออกมานะฮะ ตุ้มตามไม่แตกไม่แตกกับลาปูโอ้โหเลสลี่ครับผมเลสลี่ ทั้งตึงสกรีนก็ตึงด้วยนะฮะ
By your focus.
เอาเรื่อง โอเค เฮ้ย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  เห็นนะจ๊ะคนดี
Evil should be sealed away.
เออเอายิงก็ไปปั๊บปั๊บเราก็ยืนดักตรงนี้ให้เพื่อนครับนี่ เพื่อนมันแวะเข้ามา
Prepare for your
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตอดหน่อยตอดหน่อยตอดถอยตอดถอย
Quite intriguing.
ถอยตอดถอยศัตรูที่เหยียบดาบเรานะมันติด slow นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันช้ามันอืดจังอะไรอย่างเงี้ยติด slow นะครับผมแต่ว่าตัวผมนี่รู้สึกว่าติด slow กว่า <laughs> ฮาริสเป็นตัวที่ขาสั้นวิ่งช้านะบอกไว้ก่อนนะ มันช้าจริงๆมันรู้สึกช้าครับมันแค่ทำให้เรารู้สึกช้าแต่จริงๆแล้วฮาริสมันก็วิ่งปกติแหละเออผมก็เลยออกรองเท้าวิ่งเร็วให้มันรู้สึกเร็วขึ้นนิดนึง ซอยยิกๆหน่อยน้อง เฮ้ยเอ้ยโดดมาแล้วโดดแล้วอะไรอะไรอะโอ้โหโดดมามาหยอกใช่ไหมเมื่อกี้โดดมาหยอก โดดมาหยอกล่อให้หยินไปหา <laughs> หยินก็เลยแตกเลยเพราะหิว <laughs> เฮ้ยข้างๆครับผมเขาเล่นบัฟบูกันอยู่เราไปเล่นกวนดิกวนกวนดิเอ้ยลาปูฟาดลงครับหมดหมด stun แล้วนะ เออโคตรแรงโคตรแรงแต่โดนเต็มๆครับลาปูโดนครับผม ขอหน่อยเลือดไม่มามานา เอ้ยแตกไปอีกแล้ว นี่ครับอีดิทโคตรแรงครับผม นี่เอ้ยเฮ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 ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเอ้ย เอ้ยเอ้ยพุ่งมาพุ่งมาเอาเอาอีดิทเอาอีดิท อีดิทต้องโดนไอ้นี่ต้องโดนกูชอนกูชอนหัวแตกหัวแตกเออแตกโดดมาทำไมก็ไม่รู้ นี่นี่อะไรครับผมอามอนอามอนวิ่งเร็วเหลือเกินนะวิ่งแล้วหายตัวด้วย
Evil should be sealed.
มันหลุดโฟกัสไงหลุดโฟกัสผมกดตีธรรมดาไม่ได้ โอเคครับเดินรับเพื่อนเดินรับเพื่อนรับเพื่อนแล้วรับเพื่อน ulti รับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนเออเอออะไรมึงจะตามกูทำไมวะตามกูทำไม จะตามเออเออเอาเฮ้ยแทงโคตรเยอะเข้าทำไมวะ
You can't catch
เฮ้ย โอ้ บอกแล้วไม่ฟังกันนี่ นี่โอ้โหโอ้โหมาอะไรนักหนานี่เอ้ยมานาไม่พอเล่น โดดโดดอ้ำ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 มันจะอ้ำเราเว้ยมันจะอ้ำเราเว้ย เข้าไปแล้วครับผม
Our turret has
เข้าไปแล้วอืออือเอาแทงเข้าไปข้างในแตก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 เฮ้อเออแตกแล้วแตกแล้วถอยก่อนเอ้ยเวลาปูจะโดดใส่เออ ฟาดดาบลงนี่มีเฮ โอ้โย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  ตอนนี้ผมไม่เห็นอามอนนะแบบระวังแค่อามอนก็พอครับผมอามอนกุชอนนี่ผมว่ายังไม่เป็นงานนะแต่ว่า อามอนเนี่ยอันตรายกว่า เล่น เป็นไง
I'll hunt you to the ends of the earth.
ไปแล้วครับผมไปแล้วเปรี้ยวเอา เดินหน้าเต็มตัว
Retreat.
โอ้โหเพื่อนกันนัวเนียข้างบนมากเลยแบบจะช่วยทันไหมเนี่ย เติมทันไหมเนี่ยโอ้โหทีมฝ่ายตรงข้ามยิ่งแทงเยอะซะด้วยโอ้โหอีดิทเอาจริงเอาจัง มาไม่ทันแล้วหมดปาร์ตี้ลิส
Ampun pun.
ปูนปูน <laughs> ปูนปูน <laughs> มาไม่ทันไง เออนะ
Our turret is under attack.
ข้างล่างครับผมข้างล่างใครจะไปครับผมไปเลยนะเพราะว่าเงินทั้งนั้นครับผม เงินทั้งนั้น เอาโดนเลยนี่นี่นี่ไม่ทันว่ะ
Judgment.
โทษทีเพื่อนมึงไม่กลับบ้านนะเพื่อนเอาไงดีอะ <laughs> ถ้ากลับบ้านเมื่อกี้ก็จบแล้วไหมเดินตามมันมาอะไรอย่างเงี้ยเออไปยืนแช่นานมันเห็นตัวหลุดมันก็เอาดีไหมหลุดนะ
Wow, the outside world is quite intriguing.
แต่ทีมนี้ ห้ามหลุดนะทีมอะ ถ้า solo queue ไม่ได้หรือ outplay ไม่ได้ก็คืออย่านะ solo queue ก็นั่นแหละ เนี่ย solo queue ไง
<laughs> You can't catch me.
เออเออเอาอ๋อโดนฟาดแล้วจ้าเอ๋
For your
โย่ไปข้างหลังแล้วโย่กลับมาข้างหน้าแล้วเฮ้ยโย่ไปโย่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจ้าไม่เอาอุ้ยข้างหน้าก็มีโออามอนอะไรวะเนี่ยเยอะแยะเลยหมดเลยว้าว
Uh, thank me,
เยอะแยะป่วยไปอะไรมันจะขนาดนั้นโอ้โหได้คาถาไฟมาแล้วครับผมคาถาไฟนี่ผมใช้แบบว่าเวลาปิด
lowly opponent.
damage ไม่ได้หรือว่าระเบิดพลังใส่ศัตรูแล้วคราวนี้มันไม่ตายมันเหลือเลือดอยู่ปริมๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ให้มันแบบ การันตีไปเลยว่าต้องตุยแน่นอนอะไรอย่างงี้นะฮะ เออหรือไม่ก็เอาไว้เคลียร์ creep เคลียร์เลนได้นะมันจะเป็น พี ดี เอส ดามเอ damage เออ ไม่ดี
I'll hunt you to the ends of the earth.
พี เอสเออพูดผิด ดี พี เอส นะครับผม damage damage per second นะครับ ก็จะช่วยทำ damage โอ้ ไม่น่าพูดมากเลย เอ้ย damage เออ damage damage ใช่ไหม damage ใช่ไหมแตกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่ อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละมามาดิมาดิเอ้ยโอ้โย่โย่ถอยโย่ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอ้ย เมื่อกี้ทำให้หนามากเลยนะไม่ได้เลยเนี่ยเยอะอ๋อโอ เค
Wow, I'm touched by your focus.
อนุญาตนะครับข้างล่างนะฮะมันมีตัวหลุดมานะ หลุดจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าเราต้องดักแล้วนะทีนี้นะฮะ
Your demeanor disappoints me.
เพื่อนครับผม ผมน่าจะรอดมาได้ไงวะ
Evildoer, prepare for your
นี่ติด slow ติด slow ติด slow ต้องแตกอ้าวเลสลี่มาลาดกันอย่างนี้เลยเหรอ แต่ว่าเงินข้างล่าง เน้นๆนะฮะต้องมาเอาเงินก่อนเลยจ้ะ
you to the ends of the earth.
นี่ได้เงินแล้วเนี่ย เงินทั้งนั้น มีแต่เงินทั้งนั้นเนี่ย สนใจบ้างเหอะ
All that is evil should be sealed away.
ตอนนี้ศัตรูหาย ไปนะครับผม ผมเห็นอมอนอยู่ตรงกลางนะ น้องอมอนนะครับผม อมรรัตน์นะฮะ อมรรัตน์ <laughs> โอ้โห ตึงมากเลยอะ เห็นอย่างนี้พี่แกก็เดือดเอาเรื่องอยู่เนี่ย
You can't catch me.
โอ้โห ทีมเราแตกไปสองแล้วครับผม ตรงนี้ต้อง play safe แล้วก็ระวังนะ แตกสองแล้วนะ play safe ก่อนนะฮะ
Wow, the outside world is so intriguing.
ไม่ไหว จะเข้ายังไงดีวะ คิดอยู่เนี่ย คิดไม่ได้เลย เดี๋ยวเข้าไม่ได้นะ ทีมเราน้อยมากเลย damage burst ไปก็คงจะไม่จบแน่นอน ก็คงจะจบเองนะฮะ
Your demeanor disappoints me.
เออ ระวังด้วยนะ อ้าว ยินไม่นู่นละ ยินไม่นู่นละ แล้วก็ดูดูด้วย ดูด้วย เดี๋ยวว่า เฮ้ย แวบๆวะ เฮ้ย เฮ้ย หุย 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 อะไรวะ นี่ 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 เอาดิ เอา เอา มันทำให้ตกใจนะ เออ มาดี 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 เออ มาดี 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 เออ เอามันดิ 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 เอามันซิ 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 เราต้องมาแก้ปัญหาครับผม แก้ปัญหาหลอดตรงนี้ เออ โยกไปไม่โดนหรอก เออ โดนลากเข้าไปด้วย <laughs> อ่า เป็นไงครับผม จะรอดไหมรอดอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ เออ เกือบแตกไหมล่ะ หยินน่ะ
All that is evil should be
ตัวตึงเลยนะ ลาปูลาปูนะผม เป็นตัวหนึ่งที่แบบโคตรอึดนะ มันเพิ่มเกราะด้วยนะ skill มัน เออ เอาดิ ได้ไหมนะ ไม่น่าได้ ได้ ได้อยู่เหรอ เฮ้ย ตรงนี้ซ่อนอยู่ตัวหนึ่ง ซ่อนหนึ่ง ซ่อนตัวหนึ่ง ถอยออกมา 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 เออ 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 แตกเรียบร้อย <laughs> อะไรวะ งง <laughs> โยกมาโยกไปมันก็กลัวเหมือนกันบางที ไปไม่สุด ไปไม่สุดทาง เขาเรียก ไปไม่สุดครับผม นี่ครับผม มึง warp เหรอ warp เก่งใช่ไหม โอ้ย โดนอม อมปุด อมปุด เอ้ย อม ถอย โดดหาย โดดหาย โดดหลบ โดดโยก โยกใหญ่ใส่สะโพกโยกใหญ่ โยกใหญ่ใส่สะโพกโยกใหญ่ เอ้ย รอดเฉยเว้ย เฮ้ย เออ เป็นยังไงแล้ว นี่ นี่ เออ แตกไปเลยไหมล่ะ แตกไปเลยไหมล่ะ ต้อง epic comeback แล้วทีนี้ โอ้โห
All that is evil should be sealed away.
เกือบแพ้นะ แล้วต่อไปครับผมเป็นจอก่อเวทนะครับผม จำเป็นสำหรับไอ้พวกที่มันชอบแบบ ใส่เกาะเวทหนาๆ กันเวทหนาๆนะฮะ เนี่ย ต้องได้เจอนี่แหละครับผม
Disappoints me.
แต่ว่ากันเวทหนาผมว่าคาถาฟ้าดีกว่านะครับ ที่ลดเกาะเวทนะครับ อันนี้มันจะเจาะเกาะเวทเน้นสาย burst แบบเราเหมาะที่สุด
Prepare for your judgment.
ตัวบางนี่แตกแน่นอน แต่ว่าตัวหนาๆนี่อาจจะใช้เวลานิดหน่อย มาแล้วมาแล้ว เออโอเค ต่อไปถ้าเกิดไม่อันนั้นก็คงจะต้องออกอย่างอื่นละ
Can't catch me.
มีสมุดเลยนะ ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าเราต้องการ cooldown อะไรเงี้ยผมก็จะเปลี่ยนออกสมุดแทนนะฮะ เอาไอตัวคาถาไฟออกนะครับ แล้วก็ออกเป็นสมุดนะครับ สมุดลด cooldown แล้วก็ได้ mana ด้วยนะครับผม เหมาะมาก เหมาะเหม็งเลยแหละ แต่ลด damage ลงนะครับผมก็จะ เอ่อเน้น skill ที่สแปมได้เรื่อยๆแล้วกัน มาเคลียร์หลอดครับผม เฮ้ยเฮ้ยมีคนดักอยู่แถวนี้ว่ะ ไอเจียนะป่าแกไม่อยู่ อ้อมหลังครับไปดูดิ มาแล้วรถมาแล้ว รถไอติม เติร์ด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 
Hunt you to the ends
ดูดิใครจะมาบ้าง ผมต้องดักไว้ก่อนนะ เราต้องทำการดักไว้ก่อนนะครับน่ะเห็นไหมมันจะเห็นว่ามีใครมา โย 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 หลอน ตุ้ม เรียบร้อยครับผม แรงไหมนี่แหละมันแรงจริงๆนะยิ่งตัวบางๆนี่ชอบเลยฮาริสนี่ชอบมากครับผม ตอนนี้เราเริ่มโถมเข้านะครับผมดันเข้าไปก่อนนะครับ เออ นั่นแหละ อ่า มันก็จะแอบลอยๆว้าว ว้าวว้าวเอาจริง เอาจังกับกูมากเลยนะเออเออเออ เออเรียบร้อย นี่เรียบร้อยจอห์นสัน อ่าผมเราจะรีบจบเกมให้ได้นะครับผมมา เมื่อกี้เราเกือบแพ้แล้ว ตอนนี้ต้องชนะให้ได้ครับผม มาช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนครับผม ช่วยเพื่อน กูหยอก กูหยอกเล่น กูหยอกเล่น โอ้ใจเย็นใจเย็น เออ แตกไหมล่ะ แตกไหมล่ะ damage มันแรงจริงๆครับผม เนี่ยอาริส late game เป็นอย่างนี้แหละ แค่โดนโดนล้วงนี่คือจบไปนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ทีมฝ่ายตรงข้ามคือทำอะไรไม่ค่อยได้ละ นะ จบเกมครับผม โอ้โห เหลือสองตัวใช่ไหม นี่ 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 มาดิ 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 จบ <laughs> เรียบร้อยครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายครับ